สวัสดีจ้า มาพบกันกับสาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์คือเก่าจ้ามื้อนี้ มาพบกันวันหยุดคือเก่าจ้า มาจ้าทุกคน มื้อนี้สาวอุดรได้ตำตีนไก่จ้า เผ็ดๆเลยจ้ามื้อนี้ มาไตไปอั่นช้อปปิ้งเนาะจ้า วันหยุดจั่งซี้ ก็เลยแบบกลับมาก็เลยหิวเนาะจ้าก็เลยจัดเลยจ้าบัดนี้ มาจ้าทุกคน แซ่บๆนำกันจ้า เดี๋ยวจ้าต้มไปเปื่อยเลยจ้า พอดีไปไปใน town เนาะจ้ะก็เลยไปร้านไทยพร้อมจ้ะนี่อืมบ่มีข้าวปุ้นจ้ะมื้อนี้ตีนไก่เน้นๆจ้ะอยากกินนำกินบ่ได้ มันเผ็ดสีน้ำปลาแดก นัวนัวจ้ะ นัวแห้งตำใส่พริกแห้งเผ็ดคักอยู่เด้อจ้ะนี่อืมจ้ะแซ่บจ้ะบ่เปื่อยปานใดจ้ะ ตอนแรกก็ว่าเปื่อยอยู่เดะขออนุญาตแหนเนาะจ้ะอืมมันก็กล้องบ่ค่อยชัดเนาะจ้ะบ่ค่อยเห็น แสงมันเข้าจ้ะ แสงหน้าต่างครึ้มฝนจ้ะ ฝนตกเบิดมื้อ ฤดูหนาวอยู่นี่ก็เริ่มหนาวแล้วจ้าบัดนี้ฝนก็ตกซุมื้อเลย แล้วก็อืมอาทิตย์หน้านี่ก็ล็อกดาวน์แล้วจ้า ประกาศล็อกดาวน์เดือนหนึ่งจ้ะ อืมแซ่บจ้ะ อันขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ เสียงหมา มันกัดของเล่นจ้ะ เสียงดังดังอืมน้ำปลาแดกนัวใส่หัวผัก ตำหัวผักใส่หน่อยนึง บักพริกเน้นๆจ้ะ หนาวๆจั่งสิกินเผ็ดๆอืมคันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะจ้ะอืมผู้สาวแหนตีนไก่จ้ะ จ้าบัดนี้กะ สาวอุดรกะสิขอโตลาไปก่อนนะจ้า เผ็ดแห้งจ้า กะสิไปกินหลังกล่องต่อจ้า กะฝากทุกคนนะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวอุดรหนุ่มอิงแลนด์ในเด้อจ้า ไปแล้วจ้าคลิปนี้